ชื่อหนังสือ The Age of เอ ไอ ผู้เขียน Henry A. Kissinger, Eric Schmidt, Daniel Huttenlocher ตีพิมพ์ วันที่ สอง พฤศจิกายน คศ สองพันยี่สิบเอ็ด สรุปสั้นๆ The Age of เอ ไอ โดย Henry A. Kissinger เป็นหนังสือที่กระตุ้นความคิดเกี่ยวกับผลกระทบของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่มีต่อสังคมการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในหนังสือ Kissinger ให้เหตุผลว่าการเพิ่มขึ้นของ เอ ไอ มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกขั้นพื้นฐาน และก่อให้เกิดประเด็นด้านจริยธรรม การเมืองและสังคม คิดซิงเกอร์เริ่มต้นด้วยการสรุปการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ของ เอ ไอ และวิธีที่มันพัฒนาไปตามกาลเวลา โดยอ้างถึงช่วงเวลาสำคัญเช่นการพัฒนาซูเปอร์คอมพิวเตอร์สำหรับเล่นหมากรุก และรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตนเอง เขากล่าวถึงขอบเขตที่ เอ ไอ ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราแล้ว ไม่ว่าเราจะตระหนักหรือไม่ก็ตาม และสำรวจผลกระทบทางจริยธรรมของกระบวนการตัดสินใจแบบอัตโนมัติที่เพิ่มขึ้น ประเด็นสำคัญประการหนึ่งของหนังสือเล่มนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง เอ ไอ และพลัง คิดซิงเกอร์แย้งว่า เอ ไอ มีศักยภาพในการเปลี่ยนสมดุลของอำนาจในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก่อให้เกิดความท้าทายเฉพาะต่อการทูตและการคิดเชิงกลยุทธ์ เขาอ้างถึงการใช้ เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้นโดยระบอบเผด็จการเพื่อควบคุมประชากรและปราบปรามความขัดแย้ง รวมถึงศักยภาพของสงครามไซเบอร์และอาวุธอัตโนมัติ ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งที่คิดซิงเกอร์กล่าวถึงคือผลกระทบของ เอ ไอ ที่มีต่อแรงงานและเศรษฐกิจเขากล่าวถึงศักยภาพในการลดตำแหน่งงานในวงกว้าง และความจำเป็นสำหรับการศึกษาและการฝึกอบรมรูปแบบใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป โดยรวมแล้ว ยุคแห่ง เอ ไอ นำเสนอการสำรวจที่น่าสนใจและกระตุ้นความคิดเกี่ยวกับผลกระทบของปัญญาประดิษฐ์ที่มีต่อสังคมและระเบียบโลก หนังสือเล่มนี้เป็นสิ่งที่ต้องอ่านสำหรับทุกคนที่สนใจในการทำความเข้าใจความท้าทายและโอกาสที่นำเสนอโดยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนี้ แนวคิดสำคัญ The Age of เอ ไอ โดย Henry A. Kissinger เป็นหนังสือที่กระตุ้นความคิดซึ่งกล่าวถึงผลกระทบของปัญญาประดิษฐ์ที่มีต่อสังคม การเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงความท้าทายและโอกาสที่เราเผชิญเมื่อเราเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ และนำเสนอแนวคิดต่างๆที่มีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจสาขาที่ซับซ้อนและมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนี้ ต่อไปนี้เป็นแนวคิดหลักบางส่วนจากหนังสือที่โดดเด่น หนึ่ง เอ ไอ คือเทคโนโลยีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีศักยภาพในการทำลายสังคมมนุษย์แทบทุกด้าน ดังที่คิดซิงเกอร์กล่าวไว้ เอ ไอ กำลังนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ซึ่งมีขีดความสามารถที่จะแตกต่างจากสิ่งที่มนุษยชาติเคยประสบมาก่อน ตัวอย่างเช่น เอ ไอ ถูกนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพเพื่อวินิจฉัยโรคได้แม่นยำและรวดเร็วกว่าแพทย์ที่เป็นมนุษย์ และในการขนส่งเพื่อสร้างรถยนต์ไร้คนขับที่สัญญาว่าจะลดอุบัติเหตุและการจราจร สอง ความท้าทายของการกำกับดูแลด้าน เอ ไอ หนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดแห่งยุคของ เอ ไอ คือวิธีการควบคุมเทคโนโลยีนี้อย่างมีประสิทธิภาพคิดซิงเกอร์ให้เหตุผลว่า เอ ไอ มีความสำคัญเกินกว่าที่จะปล่อยให้นักเทคโนโลยีหรือบริษัทเอกชนทิ้งไว้ และแนะนำว่าเราจำเป็นต้องพัฒนากรอบการกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องกับผู้กำหนดนโยบาย นักวิทยาศาสตร์สังคมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ ตัวอย่างเช่นคิดซิงเกอร์ชี้ให้เห็นว่า เอ ไอ มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวิธีการต่อสู้ในสงคราม ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้กำหนดนโยบายจะต้องเข้าใจถึงผลกระทบทางทหารและเชิงกลยุทธ์ของเทคโนโลยี เอ ไอ สาม คำถามด้านจริยธรรมและศีลธรรมที่ เอ ไอ หยิบยกขึ้นมา เอ ไอ ก่อให้เกิดคำถามด้านจริยธรรมและศีลธรรม เช่น จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเครื่องจักรมีสติสัมปชัญญะ ใครจะรับผิดชอบเมื่อระบบ เอ ไอ เกิดข้อผิดพลาด เอ ไอ สามารถแทนที่การตัดสินของมนุษย์ในด้านกฎหมายและความยุติธรรมได้หรือไม่ คิสซิงเกอร์แย้งว่าเราจำเป็นต้องตอบคำถามเหล่านี้อย่างจริงจัง และเริ่มคิดถึงวิธีจัดการกับคำถามเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น เขาแนะนำว่าเราจำเป็นต้องพัฒนา เข็มทิศทางศีลธรรม สำหรับ เอ ไอ ที่คำนึงถึงคุณค่าและหลักการของมนุษย์ สี่ ความสำคัญของความร่วมมือสุดท้ายอีกหนึ่งแนวคิดสำคัญจากยุคแห่ง เอ ไอ ก็คือความสำคัญของการทำงานร่วมกันและความร่วมมือคิดซิงเกอร์ให้เหตุผลว่า เอ ไอ เป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่ต้องได้รับการตอบสนองจากทั่วโลก ตัวอย่างเช่น เขาตั้งข้อสังเกตว่าการแข่งขันเพื่อครอบงำ เอ ไอ ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนกำลังกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เพื่อจัดการกับความท้าทายเหล่านี้คิดซิงเกอร์ แนะนำว่าเราต้องสร้างความร่วมมือระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล อุตสาหกรรมและภาคประชาสังคมโดยรวมแล้ว ยุคของ เอ ไอ เป็นการอ่านที่น่าสนใจซึ่งก่อให้เกิดคำถามที่สำคัญและท้าทายให้เราคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับผลกระทบของเทคโนโลยีใหม่นี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเทคโนโลยีผู้กำหนดนโยบาย หรือเพียงผู้ที่สนใจทำความเข้าใจว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร หนังสือเล่มนี้ก็คุ้มค่าที่จะอ่านอย่างแน่นอน คำคม ต่อไปนี้เป็นคำพูดสำคัญ สิบ ข้อที่น่าจดจำจาก The Age of เอ ไอ โดย Henry A. Kissinger ที่มีลักษณะคล้ายกับแนวคิดหลักของหนังสือ หนึ่ง ปัญญาประดิษฐ์มีศักยภาพที่จะปฏิวัติกิจการของมนุษย์ คำพูดนี้เน้นย้ำแนวคิดหลักที่ว่า เอ ไอ มีพลังในการเปลี่ยนแปลงแง่มุมต่างๆของชีวิตมนุษย์ สอง เอ ไอ ไม่ควรเป็นเพียงเกี่ยวกับพลังทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย คิดซิงเกอร์ให้เหตุผลในหนังสือว่าการพัฒนา เอ ไอ ควรได้รับคำแนะนำจากจริยธรรมและการพิจารณาถึงผลที่ตามมาทางสังคม สาม การปฏิวัติทางปัญญานั้นเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ได้สองทางโดยพื้นฐานแล้ว หนังสือเล่มนี้เตือนว่า เอ ไอ มีทั้งแอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์และอาจเป็นอันตราย และการจัดการอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ สี่ ความท้าทายเชิงกลยุทธ์ที่เกิดจาก เอ ไอ นั้นมีสองเท่า ผลกระทบต่อความสมดุลของอำนาจและธรรมชาติของอำนาจ ตามที่คิดซิงเกอร์กล่าวไว้พลังการเปลี่ยนแปลงของ เอ ไอ สามารถเปลี่ยนสมดุลแห่งอำนาจทั่วโลก และเปลี่ยนแปลงแนวคิดพื้นฐานของอำนาจได้ ห้า ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับ เอ ไอ คือการเขียนโปรแกรมค่านิยมทางจริยธรรม คิดซิงเกอร์ยอมรับว่าแนวทางด้านจริยธรรมสำหรับการพัฒนา เอ ไอ เป็นเรื่องยากที่จะกำหนด หก เอ ไอ จะเป็นพันธมิตรที่มีคุณค่ามากขึ้นในการพัฒนาความรู้ แต่ไม่ได้แทนที่แก่นแท้ของความคิดของมนุษย์ หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำว่าแม้ว่า เอ ไอ จะช่วยในการตัดสินใจและการเรียนรู้ แต่ก็ไม่สามารถเลียนแบบความคิดและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้ เจ็ด คำถามทางจริยธรรมไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิดเกี่ยวกับตัวเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีที่เราต้องการให้เครื่องจักรรับรู้เราด้วย คิดซิงเกอร์ให้เหตุผลว่าการกำหนดวิธีที่ เอ ไอ ควรโต้ตอบและรับรู้ของมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญในช่วงเวลาที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้น แปด ท้ายที่สุดแล้วคำถามไม่ใช่ว่าคุณค่าที่ เอ ไอ จะรวบรวมไว้คืออะไร แต่เป็นคำถามที่เราต้องการพัฒนาและก้าวหน้าผ่าน เอ ไอ คุณค่าใด หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณค่าทางจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ แทนที่จะปล่อยให้เทคโนโลยีมากำหนดคุณค่าเหล่านั้นเท่านั้น เก้า ความรับผิดชอบในการชี้แนะวิวัฒนาการของ เอ ไอ นั้นเป็นส่วนหนึ่งทางเทคนิค แต่ก็มีจริยธรรมและการเมืองด้วย คิดซิงเกอร์ให้เหตุผลว่าการพัฒนา เอ ไอ ต้องใช้แนวทางแบบสหสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาทางเทคนิค จริยธรรมและการเมือง สิบ ยุคของ เอ ไอ นำเสนอทางเลือกที่ยากพอๆกับสิ่งที่เราเผชิญ หนังสือเล่มนี้ยืนยันว่าบทบาทที่เพิ่มขึ้นของ เอ ไอ ในสังคมจะต้องมีทางเลือกและการตัดสินใจที่ยากลำบาก โดยจะส่งผลกระทบระยะยาวต่อมนุษยชาติ รายการการกระทำ The Age of เอ ไอ โดย Henry A. คิดซิงเกอร์ไม่ใช่หนังสือที่ให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติในรูปแบบทีละขั้นตอน อย่างไรก็ตามเป็นการอ่านที่ให้ข้อมูลเชิงลึกและกระตุ้นความคิด โดยกล่าวถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ต่อการเมืองสังคม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แทนที่จะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ หนังสือเล่มนี้นำเสนอชุดการไตร่ตรองและข้อมูลเชิงลึกว่ามนุษยชาติควรเข้าใกล้การเติบโตของ เอ ไอ อย่างไร แนวคิดสำคัญบางประการที่สำรวจในหนังสือเล่มนี้ ได้แก่ หนึ่ง ความจำเป็นในการเจรจาระดับโลกเกี่ยวกับ เอ ไอ คิดซิงเกอร์แย้งว่าการเพิ่มขึ้นของ เอ ไอ อาจสร้างรูปแบบใหม่ของระเบียบโลกได้ และเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้นำโลกที่จะมีส่วนร่วมในการสนทนาเกี่ยวกับวิธีที่ เอ ไอ จะส่งผลกระทบต่อพวกเขาประเทศและโลกโดยรวม ส อง ความสำคัญของการพิจารณาด้านจริยธรรม คิดซิงเกอร์กังวลว่า เอ ไอ จะได้รับการพัฒนาโดยไม่มีการพิจารณาด้านจริยธรรมที่เพียงพอ ซึ่งอาจนำไปสู่ผลเสียต่อมนุษยชาติ เขาแย้งว่าการพิจารณาด้านจริยธรรมควรบูรณาการเข้ากับการพัฒนา เอ ไอ ในทุกขั้นตอน สาม ศักยภาพของ เอ ไอ ในการทำให้ความไม่เท่าเทียมที่มีอยู่รุนแรงขึ้น คิดซิงเกอร์ตั้งข้อสังเกตว่าการเพิ่มขึ้นของ เอ ไอ อาจทำให้ความไม่เท่าเทียมกันที่มีอยู่รุนแรงขึ้น ทั้งระหว่างประเทศและภายในประเทศ เขาแนะนำว่าผู้กำหนดนโยบายควรคำนึงถึงผลที่ตามมาที่อาจเกิดขึ้นนี้และดำเนินการแก้ไข สี่ ความจำเป็นในการเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐบาลและอุตสาหกรรม คิดซิงเกอร์เชื่อว่ารัฐบาลและอุตสาหกรรมจำเป็นต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้แน่ใจว่าประโยชน์ของ เอ ไอ ได้รับการเผยแพร่อย่างยุติธรรมและความเสี่ยงจะลดลง ห้า บทบาทของ เอ ไอ ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คิดซิงเกอร์สำรวจว่าการเพิ่มขึ้นของ เอ ไอ อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างไร และแนะนำว่าผู้นำโลกควรพิจารณาวิธีที่ เอ ไอ สามารถเปลี่ยนสมดุลแห่งอำนาจระหว่างประเทศต่างๆ โดยรวมแล้ว ยุคแห่ง เอ ไอ ไม่ใช่หนังสือคู่มือเชิงปฏิบัติเกี่ยวกับวิธีการพัฒนา เอ ไอ อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีนี้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าสำหรับทุกคนที่สนใจทำความเข้าใจผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นของเทคโนโลยีนี้ต่อสังคม การเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และสำหรับผู้กำหนดนโยบายที่ต้องการพัฒนากลยุทธ์ในการจัดการเทคโนโลยีนี้